Step2day ที่สุดของกีฬาลูกหนัง ทีเด็ดดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ครบเครื่องเรื่องที่เด็ด บอลเดี่ยวบอลสเต็ปเราคัดให้ สมัครวันนี้รับฟรี 100 บาท โปรดีมีให้คุณ แอดมาเลยที่ @step2day บอลเดี่ยววันนี้เป็นการพบกันระหว่างแบรดฟอร์ดเจอกับฮาโรเกตทาวน์ครับ เจอกันในศึกลีกทูอังกฤษ วันที่ 12 ตุลาคม เวลาตี 1:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ราคาบอลแบรดฟอร์ดต่อปอปอครับ เรามาเริ่มกันที่ความพร้อมของแบรดฟอร์ดกันก่อนเลยครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับ และนัดล่าสุดในลีกนี้ที่พบกับสตีฟเนชพวกเขาก็สามารถเฉือนชนะไป 2 ประตูต่อ 1 ครับ และตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 16 ของตาราง แต่นัดล่าสุดที่พบกับฮาโรเกตทาวน์แบรดฟอร์ดก็โดนถล่มไปถึง 7 ประตูต่อ 2 ครับ และสำหรับเกมนี้แบรดฟอร์ดต้องเตรียมรับมือกับเกมรุกของฮาโรเกตทาวน์ไว้ให้ดีครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับ สมัครสมาชิกกับเราวันนี้รับโปรโมชั่นฟรี 300 บาท และท่านสามารถรับที่เด็ดคู่อื่นเพิ่มเติมได้ที่ LINE @step2day เพียงท่านแจ้งว่ามาจาก Channel Step Today เรามาต่อกันเลยครับ ด้านความพร้อมของฮาโรเกตทาวน์ผลงาน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ และนัดล่าสุดในรายการนี้ก็สามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ในรุ่น U21 ไป 3 ประตูต่อ 1 ครับ และตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 14 ของตาราง ด้านขุมกำลังวันนี้ก็ฟิตสมบูรณ์ทุกตำแหน่งครับ มองแล้วเกมนี้เลือกเชียร์ฮาโรเกตทาวน์ครับ ฟันธงฮาโรเกตทาวน์ไม่พลาดแน่ความมั่นใจ 97% ครับ